สวัสดีครับ วันนี้มีเครื่องโน้ตบุ๊ก ACER Aspire One 756 นะครับ มาซ่อมอาการเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปดูนะครับ ตัวนี้คืออะแดปเตอร์ของที่ร้านนะครับ ทีนี้เนี่ยอาการนี้นะครับเป็นปัญหาที่ตัวเมนบอร์ดช็อตนะครับ แน่นอน 100% นะครับว่าเมนบอร์ดช็อต แต่ในกรณีของลูกค้าเนี่ยจะไม่มีเครื่อง power supply แบบนี้นะครับ มันจะไม่ detect ร้องปี๊บๆนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใด มีอะแดปเตอร์ชาร์จแบบนี้นะครับ ที่เป็น Acer ที่เป็นแบบนี้นะครับ จะมีถ้าเกิดเป็นรุ่นที่มีไฟเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับมีไฟอยู่นะครับ ส่วนอันนี้หัวชาร์จของอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ลองสังเกตที่ไฟหลังจากที่ผมเสียบอะแดปเตอร์ ตัวนี้เข้าไปนะครับ ไฟมันจะดับเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ ไฟดับไปแล้วนะครับ ถอดออกปุ๊บไฟติดนะครับ พอผมเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ไฟดับนะครับ แปลว่าอาการนี้เป็นที่เมนบอร์ดช็อตนะครับ แล้วตัวอะแดปเตอร์ ที่เป็นรุ่นที่มีไฟแท้ของ Acer เนี่ยเขาจะทำการตัดไฟออกจากตัวอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อกันให้เมนบอร์ดมันไหม้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องลองแกะเมนบอร์ดออกมาเช็คดูจุดที่ช็อตนะครับ ครับหลังจากที่ผมแกะเครื่องตัว ACER Aspire One มานะครับ ก็จะเจอสภาพประมาณแบบนี้นะครับ เป็นขาวๆด่างๆนะครับ เต็มเครื่องไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จุดบริเวณพัดลมเนี่ยเหมือนมีคราบน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อยู่บริเวณตรงพัดลมตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น ตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็จะมีคราบ ด่างๆขาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งตัว I/O เอง ทั่วบอร์ดเลยนะครับ เป็นด่างๆขาวๆตรงจุดก้านบานพับตรงนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวคงต้องไล่วงจรดูนะครับว่า อะไรในส่วนตรงไหนมันทำให้บอร์ดมันช็อตนะครับ ครับตอนนี้ก็นำเมนบอร์ด มาทำการล้างเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะล้างด้วยน้ำยานะครับ ข้อดีของการใช้น้ำยาล้างเมนบอร์ดก็คือ เราเอาหลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็แค่เอาสลัดเอาน้ำยาออกนะครับแค่หมาดๆเราก็สามารถที่จะเอาไฟลงวงจรได้ทันทีเลยแต่ถ้าเกิดว่าใช้จริงๆจะใช้น้ำธรรมดาล้างก็ได้นะครับแต่ว่าการใช้น้ำธรรมดาล้างเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำให้บอร์ดแห้งสนิทก่อนที่จะเอาไฟลงบอร์ดนะครับ ก็ทำให้ล่าช้านิดนึงแต่ก็ ถ้าเกิดใช้ตัว น้ำยาล้างวงจรเนี่ยก็จะไม่ต้องรอนะครับแค่เอาวงจรขึ้นมาแล้วก็สลัดให้หมาดๆก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะล้างพวกคราบ ขาวๆที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับออกไปให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่วงจรว่าตัวไหนมันช็อตอีกทีหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่ได้ทำการล้างแผงวงจรไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไล่ดูวงจรที่ตัวที่ช็อตนะครับก็ไปเจออุปกรณ์ที่ช็อตอยู่หลายชิ้นนะครับพวก IC ช็อตอยู่หลายตัวนะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ จากเดิมนะครับจากเดิมที่อะแดปเตอร์ที่เป็นไฟสีเขียวนี้นะครับหลังจากที่เราเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปปุ๊บเนี่ย ไฟสีเขียวจากอะแดปเตอร์จะดับลงนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบเสียบนะครับ โอเคเสียบเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ ไฟสีเขียวๆที่อะแดปเตอร์ก็ไม่ตัดนะครับแปลว่าเมนบอร์ด ไม่ช็อตแล้วนะครับ เดี๋ยวสลับไปใช้ตัว power supply ของตัวที่ร้านตัวใหญ่นะครับ จะดูการกินกระแสของตัวเครื่องนะครับ อันนี้เสียบลงไปนะครับ โอเค ก็ตัว power supply หรือตัวอะแดปเตอร์นะครับของที่ร้านไม่แจ้งร้องเตือนแล้วนะครับ กระแส standby อยู่ที่ปกตินะครับ 0.003 นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองกดเปิดเครื่องดูนะครับ โอเคมีโลโก้ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับเปิดติดแล้วนะครับ มี ตัวข้อความขึ้นมาบนหน้าจอแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบลงเครื่องแล้วก็ทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัว อันนี้คือตัว IC ที่ช็อตนะครับ ก็จะอยู่ช็อตอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวประกอบลงเครื่องแล้วทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเครื่อง ACER Aspire One นะครับอาการเปิดไม่ติดบอร์ดช็อตนะครับบน IC บนเมนบอร์ดช็อตนะครับตอนนี้ได้ทำการวัดวงจรแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ที่ช็อตไปทั้งหมดแล้วนะครับเครื่องก็สามารถกลับมาเปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนตัวนี้คือ อะไหล่นะครับที่มันช็อตนะครับ ก็อยู่หลายตัวเลยนะครับที่ช็อตอยู่บนเมนบอร์ดนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่เข้าไปแล้วนะครับเครื่องก็สามารถเปิดติด เข้าโปรแกรมได้ตามปกตินะครับตอนนี้ก็ทดสอบมา ประมาณสัก6 กว่านาทีแล้วนะครับ ก็เครื่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเครื่องโน้ตบุ๊กเสียและต้องการที่จะซ่อมนะครับสามารถนำเครื่องมาซ่อมได้ที่ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหล่มสักนะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับศาลจังหวัดหล่มสักนะครับ ข้างๆกับเมืองไทยประกันชีวิต ขอบคุณมากครับ